มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดป่นปลาทูเด้นี่ คั่วพริก คั่วหอม คั่วกระเทียม ตัวบาด ปลาทูตัวบักใหญ่หนึ่ง คือสิใส่บ่หมดดอกบักพริก กระทะอีโบบี้นี่มันคุ้มค่าอีหลีนะ <laughs> คุ้มค่ากับอีโบบี้ โอ้ย ปลาทูทอดตัวบักใหญ่หนึ่ง สิได้กินข้าวกับป่นปลาทูเด้พี่น้องเอ้ย ได้ผักอันนี้ ผักหยังเหรอ ผักเชียงดา ผักเชียงดายอดอ่อนๆ เดี๋ยวลวก ยอดมะกอกเก็บจากต้นมาเลย โอ้ย หมากแตงญี่ปุ่นก็หลายคัก ได้มักคัก ต่อไปจะตำป่นปลาทูลวกผักละเด้ ใส่หลายเติบอยู่เด้เนาะ ตำพอจุจุ อุจุ มันจะเผ็ด มันจะคุยบ่ได้หลายเด้ เดี๋ยวเราตำพริกกันนะคะ ตำหมากพริกจักหน่อยก็พอ พริกเขียวใส่แหน่คือสิงามอยู่ เอ้า เดี๋ยวสิ อันนี้บ่ได้เด้ เดี๋ยวสิกินบ่ได้เด้ สิเผ็ดไปผู้เฒ่า ตุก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  สองตุก เอ๊ะ ครกความคือลื่นๆ เนาะ ใส่ปลาทูยั่วๆ เข้าไปเนาะ ตำเสร็จแล้วก็โคเล่โคเล่ถ่อนตัว โคเล่โคเล่ ใส่น้ำอุจุ เอาไปตั้งไฟดีกว่ามั้ง เบิ่งผักเนี่ย พี่น้องเอ้ย ใบมะกอก งามคัก แตงญี่ปุ่นก็อ่อนอ้วยซ้วยเลย มันเป็นตาแซ่บดี ป่นปลาทู ป่นปลาทูแล้วล่ะเด้อค่ะ ป่นปลาทูก็แล้ว มะกอกก็งาม มะเขือก็งาม มะแตงก็งาม เรียกอะไรว่าต้มซุปเหรอ ซุปก็เป็นตาแซ่บ ซุปเนื้อ ซุปกลายเป็นต้มแซ่บแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ ไส้อั่วก็มาจากเจียงใหม่อะเจ้า ป่นปลาทูกับผักเชียงดา เชียงดาลวก ไส้อั่ว อบร้อนๆ แคบหมู ป่นปลาทู ตุ๊ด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 